เทพ พ่อมายังดูดิ ดู แจ้งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้โรงพยาบาลบางพลี ยอดแหลมๆนั่นก็คือวัด วัดบางพลีกลางนะคะ วัดเอ๋ ตัวแสบ ลูกเทพจอมแสบ พ่อมายัง พ่อมายังดูดิ พ่อมาหรือยัง ไม่ต้องร้อง เขายังไม่มาหรอก ชมบรรยากาศยามเช้า แจ้งแล้ว แจ้งแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ จระเข้งามๆนะคะ นี่งามๆ ไม่ได้แยกเลย แยกแล้วไม่มี แยกแล้วไม่รู้จะไปปลูกตรงไหนแล้วมีเยอะ เยอะมาก ที่พำนักลูกเทพนะคะ ตรงนี้ลูกเทพชอบขึ้น หางจระเข้ แยกออกมาใส่กระบอกไว้ ถ้าเราไม่ลงกระถางมันก็จะไม่โตนะคะ นี่แยกเอาไว้ เสียดายมันไม่ทิ้งนะคะ ชวนชมยังไม่ออกดอกเลย รอบนี้นานมาก อันนี้ ต้นดอกคูณนะคะ ดอกคูณ แจ้งแล้วนะคะทุกคน แจ้งจางป่าง มารอดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ยังเลยใกล้แล้วอีกนิดนึง รอนะคะ ลูกเทพรอพ่อกลับมาใกล้แล้ว นอนรอพ่อ ลูกเทพ ลูกเทพครับ เทพรอพ่อกลับ ใกล้เวลาพ่อจะกลับ รอก่อน รอพ่อเนาะ รอพ่อกลับมา นอนเฝ้าหน้าบันไดเลย พ่อยังไม่มาลูก ยังพ่อแวะตลาดซื้อผักก่อนเนาะ ซื้อผักซื้อปลาก่อน จ่ายกับข้าวมาก่อน รอ นอนมองทางรอเลย พ่อยังไม่มาเลย ใจจดใจจ่อแล้ว พ่อยังไม่มานะคะ รอก่อนนะลูกเนาะ ตาเอ๋ รอพ่อก่อนลูก รอพ่อก่อน ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้ว ใกล้จะมาแล้ว พ่อแวะซื้อ ผักซื้อปลาก่อนนะคะ นอนรอไปก่อน แค่นี้ก่อนนะคะ